ก็ได้อะงั้นฉันจะกินก่อนนะเพราะมันเล็กที่สุด มันต้องผ่านไปอย่างรวดเร็ว ถึงจะเล็กก็ตาม แต่ฉันก็รู้สึกถึงมันอยู่ดีอะพวกเธอหัวเราะอะไรกันเนี่ยโอ้ฉันมีบรอกโคลีอยู่ที่ปากงั้นเหรอ เดี๋ยวทำความสะอาดเดี๋ยวนี้ล่ะ เอาล่ะเรียบร้อยแล้ว ใครต่อไปอะ เฮ้อไม่ใช่ฉันนะ ทีน่าต่างหากเร็วเข้าจัดการเลยเพื่อน
Fine.
โอ้ยฉันไม่ชอบบรอกโคลีเลยอะมันแย่มากแถมกลิ่นก็เหม็นเขียวด้วยงั้นมันลอง เออน่าขยะแขยงฉันไม่อยากกินมันอีกแล้วอะ ค่ะ ออสการ์นายหัวเราะอะไรกันเนี่ยนายมีอันที่ใหญ่ที่สุดนะเร็วเข้าอย่าเพิ่งดีใจสิ เดี๋ยวฉันจะจัดการของฉันให้เร็วที่สุดคอยดูนะ ถึงมันจะยากก็ตามเถอะแต่ฉันต้องทำให้ได้ เห็นไหมกินหมดแล้ว เออ ก็ดีใจที่เล่นกับพวกเธอนะ ไปก่อน เอ้ย ไม่ปล่อยฉันเหรอแต่ว่าฉันต้องกินสินะ อย่าเพิ่งกดดันสิ
Fine.
ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างอะ มีไอเดียเจ๋งๆแล้ว
Bingo.
ถ้าฉันคั้นเป็นน้ำบรอกโคลี่ล่ะ What? นี่มันต้องสนุกแน่ เพราะฉันแข็งแรงฉันทำได้ เป็นไงฮะตลกจัง บางทีน้ำผักจะยากน้อยกว่าบรอกโคลี่สีเขียวๆก็ได้นะ เป็นไงเยอะมากเลย ฉันเริ่มเหนื่อยนิดหน่อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้ได้เวลาลอง เอ้ย น่ากลัว ออสการ์แล้วนายชอบน้ำบรอกโคลี่ไหม อร่อยเหรอ จริงปะเราไม่อยากเชื่อเลยกันต่อไหม แต่เดี๋ยวก่อน ออสการ์เป็นอะไรไป นายโอเคไหม เอวน่าขยะแขยงจริงๆ ทีน่าแม่จ๋าเธอเป็นอะไรไป โอ้จูลี่ก็ด้วย ออสการ์ลมหายใจของนายมันเกินต้าน อยากรู้จังเลยพวกเธอได้อะไรกันครั้งนี้ใครจะเปิดก่อนล่ะ
Okay.
โอ้ทีน่าโชคดีจัง เธอได้เยลลี่ลูกตาหนึ่งอันเจ๋งมาก แล้วออสการ์ล่ะ โอ้ว้าวนายได้ใหญ่กว่า
Oh, yes?
โอ้โห จูลี่ เธอได้เยลลี่ลูกตามันเริ่มเลยเหมือนตายักษ์นะฮะ ทีน่าอย่าเพิ่งน้อยใจของเธอจะอร่อยที่สุดก็ได้นะ อย่าเพิ่งหัวเราะทีน่าสิ ทีน่าเร็วเข้ารีบกินพิสูจน์ให้พวกเขาเห็นว่ามันอร่อยที่สุดนะ อะไรอะทีน่าเยลลี่หายไปไหนแล้ว เกิดอะไรขึ้น ต้องช่วยเธอหรือเปล่า โอ้ เธอทำได้ยังไงเนี่ย นักมายากลไม่เผยเคล็ดลับหรอกนะ อร่อยจัง สุดยอดไปเลย น่าเสียดายที่มีแค่นี้เองอะฉันอยากกินมากกว่านี้ บางทีนายอาจจะแบ่งให้ก็ได้นะ แบ่งเหรอ ไม่มีทางหรอก อย่าทำให้ฉันขำดีกว่านะ เธอต้องการอะไร ไม่ต้องขอเลย อย่าเรียกลูกตาเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้นน่ะเธอได้กินของเธอไปแล้ว อ๋อ ใช่แล้ว งั้นก็เอาไปสิ เอาไปเลย ฉันไม่ให้หรอก <laughs> นายมันแล้วที่สุดอะไรกัน นายแกล้งฉัน แลบลิ้นใส่ด้วย เอาลูกตามาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย ไม่ เอามานะ เอาคืนมาออสการ์ ดูเหมือนว่ามันจะแบ่งเป็นสองส่วนแล้ว เพื่อนๆระวังด้วยนะ ฉันบอกแล้วมันจะหักเป็นสองส่วน ฉันเหลือแค่ครึ่งเดียวเองอะไม่ยุติธรรมเลย เมื่อกี้ยังเป็นลูกตาที่เจ๋งและใหญ่ที่สุด ออสการ์ไม่ต้องร้องนะ ฉันคืนให้ก็ได้ อ๋อฉันนึกอะไรได้แล้ว ฉันจะให้ช้อนกับนายเอาไปสิ มีไว้ทำไมเหรอ ก็กินยำอร่อยๆไงไอ้โง่ จริงด้วยต้องมาลองกัน โอ้โห ดูสิมันดูน่าอร่อยมาก อร่อยจังเลย หยุดไม่ได้แล้ว แล้วเยลลี่เป็นยังไงบ้าง สุดยอด อร่อยจนแทบกลืนลิ้นตัวเองเลยเนี่ย จูลี่เริ่มได้แล้ว ในที่สุด อร่อยจังเลย ฉันชอบเยลลี่ลูกตา มันอร่อยมากๆ จะกินให้หมดเดี๋ยวนี้ เธอรีบไปหรือเปล่าอะ เพื่อนๆ ฉันมีปัญหาแล้ว ช่วยฉันด้วย ฉันออกไม่ได้ ฮะ หน้าเธอกลายเป็นเยลลี่ไปแล้วมันดูตลกดี แต่เดี๋ยวก่อนนะทีน่า จูลี่ติดอยู่ในเยลลี่ เราต้องช่วยเธอ ทีน่ามาร่วมมือกันแล้ว โอ้ไม่นะเยลลี่ของฉันไปไหนไปแล้ว ฉันยังกินไม่เสร็จเลยกลับมาหาฉัน โอ้มันกลับมาแล้ว แต่ตอนนี้มันแหลกเป็นชิ้นๆเลยอะตอนนี้มีตั้งหลายชิ้น แต่ว่าเก็บให้ฉันกินบ้างสิ อะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอ โอ้โหเบอร์เกอร์ชิ้นโตๆฉันไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย แล้วของคนอื่นๆล่ะ จูลี่เธอได้อะไร โอ้โห เบอร์เกอร์ชิ้นเล็กแบบนี้ มองแทบไม่เห็นถ้าไม่มีแว่นตา ครั้งนี้เธอโชคร้ายมากเลยนะสาวน้อย ไม่ยุติธรรม ใช่แล้วเล็กจิ๋วเดียวเอง แล้วออสการ์ล่ะ มาดูกัน เป็นเบอร์เกอร์ขนาดธรรมดาก็ดูน่ากิน จูลี่เธอเริ่มก่อนนะ ก็ได้ แต่ฉันต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ ฉันมองไม่เห็นเบอร์เกอร์แบบนี้เลย เพราะงั้นต้องเปลี่ยนเป็นลุงนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อย นี่ไงเบอร์เกอร์ของฉัน ฉันเจอมันแล้ว งั้นก็มาลองกัน ว้าว อร่อยมาก แต่ว่าหมดแล้วออสการ์ตอนนี้ตานาย โอ้ ในที่สุดฉันกำลังหิวมากๆเลย งั้นมาลองกันตั้งใจดูให้ดีๆนะ ฉันสามารถกินเบอร์เกอร์ได้ในคำเดียว หมดแล้ว สุดยอดเลยใช่ไหมเจ๋งไปเลยอ่ะ ฉันศึกษาเรื่องนี้มาตั้งนาน โอ้ โทษที ฉันมักเป็นแบบนี้หลังจากกินเบอร์เกอร์ ทีน่าเหลือเธอคนเดียวแล้วกับเบอร์เกอร์ชิ้นยักษ์ มันใหญ่เกินไปอ่ะ แต่จะกินยังไงให้สะดวกที่สุดอ่ะ ลองกัดตรงนี้แล้วกัน พอได้มาแค่ผักสลัดเท่านั้นอ่ะ แล้วจะกินยังไงดีเนี่ย ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้ว ฉันมีส้ม โอ้ฉันมีมีด ทีน่าลองหั่นดูสิ ว้าว เป็นความคิดที่สุดยอดมาก งั้นก็มาลองกัน อ๋อ ดูเหมือนว่าส้อมกับมีดของพวกเธอเล็กเกินไปสำหรับเจ้ายักษ์นี้คงต้องหั่นอีกนาน เราต้องการอะไรที่ทรงพลังมากกว่านั้น มาลองกัน ฉันพยายามเต็มที่แล้วนะแต่มันไม่ได้ผลนะใครมีความคิดอื่นอีกไหมอะ ฉันได้อะไรเจ๋งๆได้แล้วต้องใช้เลื่อยไฟฟ้าของพ่อฉันพ่อใช้มันตัดไม้แต่พ่อเคยสอนฉันใช้มันด้วยนะตอนนี้มาตัดเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่กันเลย เป็นไงล่ะสมบูรณ์แบบอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเพื่อนๆใกล้ได้แล้ว อีกนิดเดียวในที่สุดแบบนี้แหละโอ้เพื่อนๆพวกเธอมีอะไรติดหน้า ช่างเถอะมาชิมกันดีกว่า โอ้ว้าวมันมีกลิ่นหอมน่ากินต้องการอะไรขอชิ้นเล็กๆได้ไหม อะไรนายอยากกินเบอร์เกอร์เหรอไม่รู้สิแค่นี้ยังไม่พอสำหรับฉันเลยนะแต่ฉันให้ผักสลัดนายได้นะกินให้อร่อยล่ะ ตอนนี้มาลองกันดีกว่าโอ้ยขี้งก มาเลย ว้าวนี่มันอร่อยมากเกินบรรยาย สุดยอดถ้าพวกเธอได้ลองนะน่าเสียดายจังนี่มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อฉันลองกินเบอร์เกอร์สำหรับทั้งปีเลยนะเนี่ย โอ้กินเยอะไปไหมทีน่าจะกินคนเดียวทั้งหมดเลยเหรอ นี่ไงล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเธอกินอาหารมากเกินไปนะแต่ไม่เป็นไรเรื่องนี้แก้ไขได้นะต้องออกกำลังกาย ขำอะไรกันนะฉันอ้วนขึ้นเหรอ อยากรู้จังเลยว่าทีน่าได้อะไร โอ้โหมันคือ Pop It อันเล็กแล้วออสการ์ล่ะทุกคนคงคุ้นเคยกับขนาดนี้ใช่ไหมมันช่วยให้เธอรู้สึกผ่อนคลายเมื่อเล่นมัน ใช่ไหมล่ะออสการ์บอกเราที แล้วจูรี่ได้อะไร เปิดเร็วเข้าตาเธอแล้วโอ้ว้าวไม่อยากจะเชื่อเลยเธอสามารถเล่นมันได้ไม่รู้จบแต่คนแรกเป็นทีน่านะ ก็ได้งั้นมาลองกันฉันมี Pop It ที่เล็กที่สุดแต่นิ้วของฉันมันใหญ่เกินไปด้วยซ้ำเนี่ย ให้ตายเถอะหัวเราะอะไรกันเนี่ย พอกันที ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วเราสามารถใช้มือเล็กๆแบบนี้เพื่อเล่น Pop It เล็กๆได้ และก็ยังใช้เกาหัวได้ด้วยอีกนะ ด้วยนิ้วเหล่านี้เราสามารถใช้กดปุ่มได้อย่างแน่นอนเห็นไหมล่ะง่ายมาก น่ารักจังเธอคิดได้ไงก็ฉันฉลาดไงได้ไม่รู้จบเลยเจ๋ง ทีน่าระวังก่อนนี้ได้ไหมมือกระเด็นมาแล้วนะ ฉันขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจนะ งั้นก็มาทำอะไรเจ๋งๆกว่านี้ดีกว่า ฉันนึกอะไรเด็ดๆได้แล้วฉันสามารถติด Pop It เป็นกิ๊บได้ ตอนนี้ไม่ใช่แค่ของเล่นเท่านั้นนะ คอยดู แค่ติดกาวแล้วก็ติด Pop It ที่กิ๊บแบบนี้ มันจะกลายเป็นกิ๊บติดผมสุดเก๋อีกอันนึง
Yes!
เป็นไงล่ะเจ๋งใช่ไหม ทุกคนว่าไงฉันชอบมันนะฉันรู้ว่าพวกเธอก็ชอบขอบคุณ ในที่สุดก็ถึงตาฉันแล้ว ขอเล่นก่อนสักหน่อย รู้สึกผ่อนคลายจังเลย แต่ว่าฉันมีความคิดดีๆอยู่แล้วใช่แล้ว เราสามารถตัด Pop It เป็นเคสสุดใหม่ของโทรศัพท์ของฉันได้มันต้องออกมาเจ๋งมาก คอยดูนะแค่มีกรรไกรก็ใช้ได้แล้วอย่าเพิ่งรบกวนสาวๆ เท่านี้ก็เรียบร้อย ตอนนี้เหลือแค่ต้องใส่โทรศัพท์เข้าไป เรียบร้อยเยี่ยมมาก อย่าแตะต้องมันนะ นี่เป็นผลงานจากไอเดียที่ยอดเยี่ยมของฉันเอง แถมยังกดผ่อนคลายได้ด้วย ทีน่าเข้าใจใช่ไหม ฉันเข้าใจ ให้ตายเถอะทุกคนเป็นของเล่นเจ๋งๆทั้งนั้นเลย แต่ฉันไม่มี ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ใช่แล้วฉันนึกออกแล้วล่ะ เดี๋ยวพวกเธอจะต้องทึ่งแน่นอน นี่จะเป็น life hack สุดเจ๋งของฉัน ฉันต้องการเข็มและก็ด้าย ฉันมีทุกอย่างแล้วด้วย จากนั้นเอาด้ายมาร้อยกับเข็ม เรียบร้อยเยี่ยมมาก จากนั้นเราเย็บด้านตรงข้ามเข้าด้วยกัน นี่มันคืองานของกุลสตรีเท่านั้นนะ รู้ไหม โอ้เจ๋งไปเลย แทนแทน และจากนั้นก็ติดสายรัดที่เก๋ไก๋ วิเศษ เป็นกระเป๋าอินเทนใบใหม่ของฉันเองพร้อมแล้ว อย่านะอย่าจับ ไปกด pop it ของ สาวๆรีบเปิดฝาเร็วเข้า โอ้จูลี่ได้แตงโม น่ากินจังเลย แล้วมีอาล่ะ โอ้โห มันคือพริกแดงสุดเผ็ด โชคร้ายจังเลยที่มันเป็นสามเหลี่ยมนะ ฉันคิดว่ามีอาควรเริ่มก่อนนะ เพราะของเธอไม่อร่อยที่สุด ก็ได้หวังว่ามันจะไม่เผ็ดมากนะ ฉันลองคำเล็กๆก็พอ เอ้ยไม่อร่อยสักนิดเลย ไม่อยากกินแล้ว ก็ได้เป็นไงเป็นการเพื่อ challenge นี่มันเลวร้ายมาก อะไรอะเกิดอะไรขึ้นกับฉันนะ สาวๆตอนนี้ฉันกำลังลุกเป็นไฟแล้ว ฉันควบคุมไฟไม่ได้ โอ้ยมือฉัน โอ้ไม่นะวัฟเฟิลของฉันไหม้หมดเลย ต้องปิดปากเธอไว้ด้วยตังโม คอยยังชั่ว มีอาเป็นยังไงบ้าง ก็โอเคนะ เจ๋งวัฟเฟิลของฉันไหม้เกรียมเลย ยังไงก็ต้องลอง โอ้ยแย่ที่สุดเลย แล้วครั้งนี้พวกเธอได้อะไรกัน โอ้ว้าวมีอาได้เค้ก เจ๋ง โอ้โอ้ดูเหมือนบลูเบอร์รี่กลมๆต้องเป็นของจูลี่ละ มีอากฎก็เป็นกฎนะ เธอต้องให้มันกับจูลี่ละ ไม่ต้องห่วงเธอยังมีเค้กสามเหลี่ยมเหลืออยู่นะ ตอนนี้มีอาให้บลูเบอร์รี่กลมๆกับจูลี่ ระวังกว่านี้ได้ไหมเนี่ย พอกันทีฉันจะเอามันมาเอง หยุดนะห้ามทะเลาะกันใน challenge มีอากินเค้กกับเธอเร็วเข้าเราจะได้ไปต่อ สบายมาก มันอร่อยมากด้วย ไม่คิดเลยว่าเค้กจะอร่อยขนาดนี้ ลงตัวสุดๆ อยากกินให้หมดเดี๋ยวนี้เลย ฉันไม่สงสัยเรื่องการไร้มารยาทของไมอาเลย เปิดได้แล้ว จะได้อะไรนะ โอ้โห พิซซ่า เจ๋งสุดๆงั้นมากินให้หนำใจกัน หยุดนะห้ามเข้าใกล้มัน ฉันจะกินอย่างมีความสุขคนเดียวเท่านั้น พวกเธอเห็นนั่นไหม มันเป็นชิ้นสามเหลี่ยม หมายความว่ามันเป็นของฉัน กลิ่นหอมจังเลย จูเลียเสียใจด้วยนะ มันเป็นสามเหลี่ยมนะ กฎก็เป็นตามกฎและยุติธรรมด้วย ฉันต้องกินพิซซ่าชิ้นนี้ อร่อยจังเลย ดีมากๆ ฉันว่าฉันควรกินพิซซ่าที่เหลือด้วยนะ จูลี่เอามานะ คิดว่าฉันจะให้จริงๆงั้นเหรอ ไม่ทาง โอ้ไม่นะ พิซซ่าแสนอร่อยของฉันหล่นหมดเลยอะ ยังไงฉันก็จะกินมันอยู่ดี พวกเธอทำมันลงไปเนี่ยตอนนี้ฉันไม่กินเหมือนพิซซ่าเลย พอกันทีได้เวลาฉันเปิดฝาแล้วโอ้โหบะหมี่เจ๋งไปเลย โอ้จูลี่ฉันขอโทษนะผลักแรงไปหน่อยนะ ไม่นะบะหมี่ของฉันเธอทำลายมันหมดเลยแล้วฉันจะกินมันได้ยังไงเนี่ย เอาล่ะมาลองเปิดดูกัน เอาไม่นะสาวๆบะหมี่สัตว์ไปทั่วเลย ถ้าจูลี่ไม่ทุบบะหมี่ของฉันเรื่องนี้คงไม่เกิดขึ้นหรอก แล้วตอนนี้เราเต็มไปด้วยบะหมี่เลย ช่างเถอะไปดูกันต่อดีกว่า ฉันขอเปิดเป็นคนแรกได้ไหมเยี่ยม อ๋อมันคือช็อกโกแลตสี่เหลี่ยม เจ๋งจังเลยก่อนอื่นหักมาไปแท่งๆสุดยอดคอยดูนะมันจะกลายเป็นกรงเล็บของฉัน ฮ่า ฮะฉันล้อเล่นนะ แต่ว่าฉันไม่แบ่งพวกเธอแน่นอน อร่อยจัง มีอาไปต่อได้แล้ว โอเค โอ้ยฉันได้บลูชีสเหม็นๆนะน่าขยะแขยงทำไมฉันถึงได้ของน่าขยะแขยงแบบนี้ด้วยอะ จะกินมันยังไงเนี่ยกลิ่นแรงมากเลย กองขยะยังมีกลิ่นหอมกว่าชีสนี่เลยอะ
Ew.
เอาล่ะมาลองกันอ๋อน่าขยะแขยงอะ เอาไม่นะทีน่าทำไมต้องป้อนฉันด้วยอะ ตอนนี้ลมหายใจของฉันเหม็นสุดๆ ตอนนี้ถึงตาฉันเปิดฝาแล้ว อะไรอยู่ใต้ฝานะโอ้โหมันคือมันฝรั่งทอดพริงเกิลส์สุดยอดไปเลย ทำไมฉันต้องให้เธอด้วยไม่มีทาง ฉันรู้แล้วว่าทำยังไงให้จูลี่ยกให้ฉัน
Look!
จูลี่ดูนั่นสิอยากลองไหมล่ะรสพริกนะ ดูนั่นสิวุ้มแบบนั้นแหละจูลี่เห็นไหมมันคือรสเผ็ดนะฮะต้องแบบนี้สิเชื่อสนิท อะไรเธอหลอกฉันเหรอมันไม่ใช่รสพริกนะแต่เป็นรสหัวหอม เอาคืนมาเลยอย่าขี้โกงจะกินคนเดียว อร่อยจังจะกินให้หมดในครั้งเดียว เธอทำกล้องมันฝรั่งทอดของฉันพังอะแต่ไม่เป็นไร ฉันทำอะไรที่มันเจ๋งๆฉันจะทำมันฝรั่งทอดทรงกลม มันดูยอดเยี่ยมมาก อย่าแตะเด็ดขาดนะฉันไม่ยอมให้เธอกินเหมือนกัน เดี๋ยวเราจัดการงานศิลปะของฉันแล้ว และมันก็อร่อยมาก
Are you ready?
พวกเธอพร้อมหรือยังงั้นไปกันเลยโอ้โหเจอได้สกิทเทิลส์ และทีน่าได้มาฝรั่งฮับบ้าบ้าบ้าส่วนมีอาได้แครอท งั้นมาเริ่มกันที่ทีน่าฉันจะไม่แบ่งใครเด็ดขาดทั้งหมดของฉันคนเดียว ตอนนี้ฉันรับแล้วนะ อ้ามรับได้ โอ้อร่อยจังเลยฉันเห็นว่าพวกเธอทึ่งในความสามารถของฉัน ดูนะว่าฉันทำอะไรได้อีกนะ ก่อนอื่นเอาห่อกระดาษออกมาให้หมด จากนั้นขยับมือเล็กน้อยและเป็นกระดาษแวววาวเจ๋งปะ
Let's go!
ใช่แล้วล่ะแต่อย่ามาปอกกระดาษของฉันนะปล่อยให้มันเป็นปากกาอยู่บนโต๊ะสวยงามสิ อ๋อฉันยังมีหมูฝรั่งเหลืออยู่ด้วย งั้นมากินกันให้หมดเลย ฉันรับได้ทุกอันแหละและตอนนี้มาเป่าลูกโป่งใหญ่ๆโอ้มันไม่สำเร็จอะทำไมต้องหัวเราะฉันด้วยอะไม่เป็นไรมาลองอีกครั้ง มันไม่ได้ผลมีอาหยุดหัวเราะสักทีสิ ฉันไม่สนแล้ว ฉันจะเป่าลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดและบินหนีไปจากพวกเธอเลยรอก่อนเถอะ
Oh.
อีกนิดเดียว เร็วเข้าโอ้ไม่นะ เลิกหัวเราะได้แล้วลองสกิทเทิลส์ของเธอสักทีสิ
Okay.
ตอนนี้แหละมาตัดห่อกันก่อนแล้วมาลองกัน ฉันชอบสกิทเทิลส์มากๆอาหารทรงกลมตามกฎแน่นอน มันอร่อยและสวยจริงๆดีจังเลย ฉันอยากกินขนมให้หมดเร็วๆแล้ว ฉันยังมีหลอดด้วย มันยิ่งสนุกยิ่งขึ้นล่ะ มีอาอยากกินขนมเหรอ ทีน่าก็อยากได้สกิทเทิลส์เหมือนกันไม่มีทางเดี๋ยวนี้เลยฉันไม่ให้เด็ดขาด ทั้งหมดต้องเป็นของฉันคนเดียว โอ้อร่อยจังเลยฉันมีลูกกวาดเต็มปากอะ โอ้ ดูเหมือนไม่ควรหัวเราะเมื่อมีขนมเต็มปากแบบนี้ โอ้จูลี่เธอทำให้สาวๆเต็มด้วยลูกกวาด แต่ว่าเป็นการแบ่งปันต่างหากพวกเขาชอบมันนะกินให้หมดแล้วเข้า โอ้จูลี่รู้ทันแผนการของพวกเธอแล้วฮะ ยังเหลือใครอีกไหมมีอาเร็วเข้าแครอทรอเธออยู่นะ มีอาตลกจังเลยอะเธอต้องกินเหมือนกระต่าย งั้นฉันจะเป็นกระต่ายก็ได้มาลองกัน เออมันก็ไม่แย่ขนาดนั้นนะฉันชอบมันด้วยซ้ำ
Oh.
ฉันกินหมดแล้วมันดีต่อสุขภาพด้วย โอ้มีบางอย่างผิดปกติอะรู้สึกแปลกๆเกิดอะไรขึ้น ไม่นะฉันกำลังจะใกล้แล้วมันถูกไล่มนไว้ตอนนี้ฉันเป็นกระต่ายที่น่ากลัวฉันจะกินพวกเธอ ฮ่ากลัวละสิใช่มันตลกมากว้าวที่นี่เจ๋งจังเลย เธอได้ยินเสียงอะไรไหมเราถูกขังงั้นเหรอแม่จ๋าช่วยด้วย เราติดอยู่ในนี้ไม่มีใครได้ยินเราโอ้โหคริสตี้ดูนั่นสิดูเหมือนจะมีตู้เซฟ ดูเหมือนว่าเราต้องการกุญแจล่ะ ทำยังไงดีนะหากุญแจที่ไหน นั่นมันเกิดอะไรขึ้น ดูนั่นสิกล่องนั้นมีรูปกุญแจอยู่ด้วย ในนี้ต้องมีกุญแจอยู่แน่นอน
Okay.
โอเคงั้นฉันจะไปดู เออมันคืออะไรที่น่ากลัว มันขยับได้ด้วยมันคืออะไรเนี่ยมันคือหนอนฟีบี้ไม่เอานะไม่เอาน่าขยะแขยงสุดๆฉันไม่อยากเอามือเข้าไปในนั้นอีกแล้ว เธอบอกฉันที่ว่าอะไรอยู่ในนั้นหนอนน่ารังเกียจก็ได้เพื่อเสรีภาพของเราฉันต้องกุญแจออกมาให้ได้ มันอยู่ไหนล่ะเจอแล้ว งั้นเราไปเปิดตู้เซฟกันเลย เอาล่ะ แล้วอะไรอยู่ข้างในนะ แม่จ๋าเค้กถามจริง ไม่มีกุญแจด้วยอย่างน้อยมันก็อร่อยนะ โอ้ ใช่อร่อยดี มีกล่องมาอีกแล้ว ตอนนี้มันเป็นสีฟ้า คริสตี้เธอต้องไปดูนะ
No.
เอาก็ได้ ตอนนี้ถึงตาฉันแล้วหวังว่าจะไม่มีหนอนในนั้น ฉันกลัวมันสุดๆเลย โอ้ มีบางอย่างแปลกๆอยู่ในนี้ บางอย่างที่กลมๆแล้วก็ลื่นด้วย มันคืออะไรนะ โอ้มันคือเบบี้คริสตัลสุดยอดฉันเจอกุญแจแล้วด้วย ฮะ งั้นเราไปเปิดตู้เซฟสีฟ้ากันเลย ในนี้ต้องมีกุญแจแน่ๆเอาล่ะ แล้วมันคือ อะไรนะ อ๋อ ผงสีฟ้า ถูกพ่นมาที่ฉันนะฉันเลอะไปหมดแล้ว เธอหัวเราะอะไรเนี่ยเอาไปเลยเหมาะกับเธอเหมือนกันนะ เอาล่ะ ดูนั่นสิมีกล่องใหม่มาแล้ว ฉันจะหากุญแจให้ได้ และพาเราออกไป มันคืออะไรอะ ฉันรู้สึกเหนียวเหนียว มันคือตีนไก่ น่าขยะแขยงเป็นบ้า โอ้ยฉันต้องหามันอีกแล้ว เราต้องหากุญแจให้ได้ โอเค นี่ไงกุญแจ ฟีบี้ไปดูกันว่าเราจะได้อะไร ไปเปิดตู้กันเลย ช่วยหยิบหน่อยนะ อ๋อมาดูกัน มันคืออะไรเนี่ย ฉันถูกปกคลุมไปด้วยโฟมอะเลอะเทอะไปหมดแล้ว ฮ่าตลกจังเลย โอ้กล่องใหม่มันแล้วได้เวลาของฉัน เราจะพาเราออกไปจากที่นี่ ฉันมีมือที่โชคดี เพราะงั้นเราต้องออกไปจากที่นี่ได้แน่นอน มีบางอย่างแปลกๆในนี้ อ๋อ แล้วมันคืออะไรเนี่ย เอวน่าขยะแขยงจังเลย มันดูเหมือนน้ำมูกสีน้ำเงินนะ เอ้ย ตั้งสติฉันต้องหากุญแจให้เจอ เจอแล้ว โอ้ย เยี่ยมมาก กุญแจดอกนี้เปิดตู้เซฟสีน้ำเงินได้แน่ๆ อะไรอยู่ข้างในมาดูกัน เชือกเหรอ อะไรอะ อะไรไหลลงมาที่ฉันเนี่ย เขาเป็นคนดึง แต่ฉันต้องโดนลงโทษเหรอ ฮะ สีฟ้าเหมาะกับเธอนะ อ๋อ อ๋อ ไม่นะ มันเยอะมากเลย อยู่นะฉันไม่ชอบอ่ะ ฉันเลอะไปหมดแล้ว สีฟ้าเหมาะกับเธอจริงๆด้วย คริสตี้กล่องของเธอน่ะสีชมพูไปหากุญแจเราเข้า ดีนะที่ฉันสะอาดแล้ว เดี๋ยวฉันจะหากุญแจออกมาให้เรา แล้วมันคืออะไรเนี่ย รู้สึกเหมือนสี่เหลี่ยม มันคือวุ้นงั้นเหรอ งั้นเราต้องเจาะมัน มีกุญแจอยู่ในนี้แน่ๆ และฉันก็ออกมาได้ในที่สุด มาเปิดตู้เซฟกันเลย ต้องมีกุญแจแน่ๆ เอาล่ะ มาดูกัน โอ้น้ำมันปืนเหรอ เหมือนจะเป็นปืนฉีดน้ำ เจ๋งอะฟีบี้สำหรับเธอสำสีฟ้าเมื่อกี้ ถึงไม่ใช่กุญแจแต่ก็เจ๋งเหมือนกันอ๋อคริสตี้อย่าทำแบบนี้นะ ฉันเปียกไปหมดแล้วเฮ้ย หน้าขยะแขยงอะ โอ้มีกล่องใหม่มาแล้ว ก็ได้ฉันจะไป ก็ได้ไปแล้ว โอ้ โอ้ฉันตัวแห้งแล้วโอ้ แล้วเรามีอะไรหวังว่าจะไม่ใช่ของน่าขยะแขยงนะ มันดูเหมือนลื่นๆนะ แล้วมันคืออะไรอ๋อแม่จ๋าลูกตาเหรอ น่ากลัวมันคือเยลลี่ ฮะแล้วก็อร่อยมากด้วย ดีจัง งั้นมาหากุญแจกันเถอะโอ้มันอยู่นี่เอง คริสตี้ฉันเจอแล้ว เย้ ไปเปิดตู้เซฟกันดีกว่า อะไรรอฉันอยู่นะ โอ้แม่จ๋าโอ้ยฉันโดนน็อกอะ โอ้ฝันร้ายชัดๆเลยโอเคไหมตั้งสติสิลุกขึ้นก่อน ฉันว่าฉันไม่เป็นไรแล้ว โอ้มีกล่องมาใหม่ด้วย เดี๋ยวฉันจัดการเอง ฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้ว มีบางอย่างแปลกๆอะงั้นมาดูกัน ฮะ มันคือลูกอมสีชมพู เจ๋งเลย ยังได้กินด้วย ฉันหิวพอดี แต่ฉันต้องหากุญแจให้เจอ พอไม่มีลูกกวาดก็จะเหลือแค่กุญแจ ต้องกินมากกว่านี้ ตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้ เจอแล้วล่ะกุญแจ ฮะ ฉันทำได้ ไปเปิดตู้เซฟกัน แต่ช่วยขยับหน่อยได้ไหม เอาล่ะ อะไรรอฉันอยู่ และมันก็คือไอศครีม โอ้เจ๋งอะ เดี๋ยวฉันจะกินให้หมดเลย อะไรฟีบี้ฉันไม่แบ่งหรอกนะ ไอศครีมเป็นสีชมพูหมายถึงว่าเป็นของฉันคนเดียว อร่อยจัง อะไร ปิดปากแล้วไม่ทำงานได้แล้ว ก็ได้ บางทีนี่มีของอร่อยเหมือนกัน อ๋อมันคืออะไรอะ ไม่น่าขยะแขยงก็พอแล้ว รู้สึกว่าจะไม่ใช่ของที่น่ากลัวทรายหรือเปล่านะกุญแจอยู่ไหนอะ โอ้เจอแล้ว เร็วมาก ตอนนี้ก็มาเปิดตู้เซฟกัน แล้วอะไรรอฉันอยู่นะ โอ้ มันคือโค้กแถมยังเป็นสีฟ้าด้วย เจ๋งอะเธออยากดื่มไหมฮะฉันไม่แบ่งเธอหรอกทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียวเธอไม่แบ่งไอศครีมฉันด้วยซ้ำ เอาสุดยอดไม่ธรรมดาเลยไม่ต้องมาขอ เราเข้ากล่องเธอมาแล้ว ใช่ฉันจะหากุญแจให้เจอ โอ้มันคืออะไร บางอย่างที่เด้งดึงแล้วก็มีหูด้วย โอ้ มันคือเยลลี่หมียักษ์กันเหรอแปลกจังเลยมีกุญแจอยู่ไหนล่ะ ฉันเจอมันแล้ว กุญแจดอกสุดท้ายแน่ๆ โอ้ ในนี้ต้องมีกุญแจของเรา เย้มันอยู่ในนี้จริงๆเอาไปจากที่นี่กันเถอะ แล้วเข้าไปกันเลย โอ้ว้าว สวยจังเลยเราทำได้ออกไปจากที่นี่กันเปิดห้องขังกันเลย กุญแจน่าจะพอดีนะ เย้มันได้ผล เย้ออกจากที่นี่กันเถอะ